โอ้ย Good morning ทุกๆคนนะฮะ เฮ้ย เพิ่งลุกจากเตียงสดๆร้อนๆ Good morning เช้าวัน พฤหัสครับ วันนี้ตัวผมเองก็ มีอะไรทำหลายอย่างเลยอะ เดี๋ยวผมต้องไปถ่ายสกู๊ป ของ MTV นะฮะ ผมจะเป็น host จัดปาร์ตี้ของ MTV วันที่ 23 ใครอยากไปก็ไปลงทะเบียนหน้างานไปได้เลยที่เดโมนะ บ่าย 3วันนี้ต้องไป เดอะมอลล์บางกะปิ ใครอยู่แถวนั้นเจอผมได้เลยนะฮะ ที่เดอะมอลล์บางกะปินะฮะ หัวเซิงเลย 6 โมงเย็นผมต้องไปพารากอน มีงานที่พารากอนนะฮะบ่าย 3งานทอยวอช 6 โมงเย็น งาน ครบรอบอะไรสักอย่างไม่รู้ที่พารากอนนะฮะ ใครอยู่พารากอนก็เจอกันได้ กำลังต้มน้ำกินอยู่ ตื่นมาชอบกินน้ำอุ่นนะฮะ จริงๆแล้วเขาบอกว่าตื่นมาเนี่ยกินน้ำอุ่นมันแบบ สัก2แก้วแล้วก็เดินสักนิดหนึ่งให้แบบ น้ำอุ่นมันแบบล้างแบบไขมันที่อยู่ในลำไส้เรา